อัตลักษณ์ผ้าแดนใต้ต่อยอดสร้างสรรค์ทันสมัย Clothear ปาเต๊ะศูนย์รวมปาเต๊ะลายลิขสิทธิ์ฝีมือคนใต้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมอัตลักษณ์และมรดกอันหวงแหนของคนใต้ โดยเฉพาะลวดลายที่ประยุกต์จากหนังตะลุงและโนราศิลปะการแสดงที่ชาวใต้รักและหวงแหนรวมถึงคอลเลกชัน
รวม
Clothear Street ที่สื่อถึงอัตลักษณ์ทั้ง สิบสี่ จังหวัดเมืองใต้ ยาหยีแบรนด์พื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตออกแบบสร้างศิลปะผลิตภัณฑ์บนลายผ้าโดยลูกหลานชาวภูเก็ตและตัดเย็บโดยชุมชนคนภูเก็ต เรียงร้อยเรื่องราวเอกลักษณ์ภูเก็ตและวัฒนธรรมเพอรานากันอันโดดเด่นเช่นอาคารลวดลายดอกไม้และวิถีชีวิต วาดลงบนผืนผ้าผ่านศิลปะการทำผ้าบาติกของชาวใต้ออกมาเป็นลายเอกลักษณ์ของยาหยี อาทิเช่นลายกุ้งมังกรเจ็ดสีลายนกฟึ่งหวงกับดอกโบตันลายดอกไม้มงคลทั้งเจ็ดและอีกมากมาย ที่สะท้อนเรื่องราวภูเก็ตผ่านลายผ้าบนความตั้งใจที่อยากให้ผ้าปาเต๊ะเป็นที่รู้จักในระดับสากล BatikdeNara เสน่ห์ผ้าพื้นเมืองชายแดนใต้กับดีไซน์ที่ทันสมัยปรับคอลเลกชันตามเทรนด์ใหม่ๆในแต่ละปี ถ่ายทอดลวดลายที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดปัตตานีลงบนผืนผ้าได้อย่างประณีตสวยงาม ทั้งลายชบาศรีระยาสื่อถึงราชินีทั้งสี่องค์ของอดีตรัฐปัตตานี ลายรูปทรงของก้อนหินและปะการังเขากวางที่มีแรงบันดาลใจมาจากเกาะโลซิน และดอกชบาดอกไม้ประจำจังหวัดปัตตานีมาสร้างสรรค์ในคอลเลกชันล่าสุดชบาชีตามเทรนด์ใหม่ที่กำลังมาแรงในปีหน้า สองพันยี่สิบห้า Big Flower and Oversize Yabulan กับการสร้างสรรค์งานศิลปะผ้าปาเต๊ะและขับเคลื่อนชายแดนใต้ด้วยเอกลักษณ์ของว่าวเบอร์อามัส โดยการนำลายว่าวมาต่อยอดจากผลงานศิลปะนิพนธ์สายแฟชั่นดีไซน์ ผสมผสานความเป็นตัวตนของผู้ดีไซน์และศิลปะจากท้องถิ่นถ่ายทอดจากคนรุ่นใหม่ลูกหลานคนใต้ เป็นลายลิขสิทธิ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะนำมาตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำและ accessory กว่า ยี่สิบ เฉดสี สวยเท่ทันสมัยใส่ได้แบบ everyday look SaychonLantaBatik เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ศิลปะผ้าวิถีชุมชนชาวเล ที่รังสรรค์ผลงานอย่างประณีตสวยงามผ่านการวาดลวดลายด้วยมือทุกผืน รวมถึงผ้ามัดย้อมที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นตัดเย็บเป็นสไตล์กิโมโนสุดเก๋ถ่ายทอดเรื่องราวของชาวเลและความงามใต้ท้องทะเลไทยโดยเฉพาะลวดลายสัตว์ทะเลที่มีทั้งปลากระเบนฉลามวาฬแมงกระพรุนและอีกมากมายทำเป็นผ้าคลุมที่ใช้ได้ทั้งคลุมไหล่ผูกเอวเป็นกระโปรงหรือโพกหัวเท่ๆ มีดีนาทับจังหวัดสงขลากลุ่มคนรักบ้านเกิดที่ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างสรรค์ผลงานผ้าบาติกและผ้ามัดย้อมที่สวยงามมีเสน่ห์ผสมผสานเทคนิคการทำผ้าบาติกที่หลากหลายเทคนิคสร้างเป็นลวดลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยการใช้เทคนิคการพิมพ์เทียนซ้อนถึง เจ็ด ชั้น เทคนิคการแคร็กเทียนเพ้นลายเทคนิคการโรยเกลือและยูเรีย รวมถึงผ้าบาติกที่ใช้สีธรรมชาติจากใบคนทีสอทะเลพืชในท้องถิ่น มีทั้งผ้าผืนและตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายดีไซน์กระเป๋าและหมวกที่สวยเก๋และทันสมัย เป็นอัตลักษณ์ผ้าแดนใต้ที่น่าสนใจกดบันทึกแล้วตามมาช็อปกัน